สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับสู่ช่อง Dolla duck นี่ครับทุกคนวันนี้เราจะมาเปิด M4 ใหม่กับมัมมี่ใหม่กันนะครับทุกคนก็วันนี้จะมาเปิดผมจะใช้งบแค่ 10,000 UC ก็พอนะถ้าเกิดไม่ได้เราก็จะปิดคลิปไปเลยนะครับทุกคนก็เดี๋ยวมารอดูกันครับว่า จะได้หรือเปล่าเนี่ยทุกคนแต่ว่า คือจริงๆ GM บอกผมมาว่าอย่าเพิ่งรีบเปิดเยอะนะเพราะว่าเดี๋ยว patch หน้าเนี่ยจะมีของสวยๆเข้ามาเยอะมากๆเลยเนี่ยทุกคนแต่ว่าเดี๋ยวเราดูนะว่าดวงผมเนี่ยจะดีหรือเปล่าเนี่ยทุกคนแล้วก็อย่าลืมโปรงทาง Richman Shop เนี่ยครับตอนนี้มีรถทุบแล้วก็หนำลดทุนราคาทาง Richman Shop No 1เรื่องการเติมเกมนะครับก็คือเติมคุ้มมากๆทาง Richman Shop นะครับก็จะเป็นโปรตามนี้เลยนะครับแล้วที่สำคัญก็คือได้เขาเรียกว่าคอยของทาง Richman Shop เอาไว้ลดในการเติมครั้งถัดไปนะแล้วก็ที่สำคัญคือผ่อนสูงสุดถึง10 เดือนกันเลยครับก็ยังไงฝากร้านของทาง Richman Shop ด้วยครับเติมอะไรจะเป็น @richmanshop นะฮะ shop นะครับอย่าลืมแอดด้วยนี่ครับทุกคนเดี๋ยวหาร้านไม่เจอนะครับมา ก็อย่างที่เรารู้ๆกันนะมัมมี่ไฟเขาบอกว่าเปิดยากมาก ไม่รู้ว่าจะยากจริงหรือเปล่านะครับ แต่ว่าผมขึ้นชื่อด้วยเรื่องแบบ ดวงกุดอยู่แล้วนะครับทุกคนก็จะมีทั้งหมด จะมีอยู่ ประมาณ ผมโหลดมาหมดแล้วปะ เดี๋ยวโหลดก่อนแป๊บนึงทุกคนโหเน็ต ก็มัมมี่จะมีทั้งหมด4ตัวแล้วครับตอนนี้ มัมมี่ขาวมัมมี่ฟ้ามัมมี่ไฟแล้วก็มัมมี่ทองนะทุกคนซึ่งผมสลับส่วนตัวผมชอบมัมมี่ตัวนี้มากกว่านะ ผมว่ามันดูเท่นะครับไอตัวนี้ก็เป็นแบบไฟๆนะครับทุกคน แล้วก็ M4 นะครับ M4 นี้ผมมองว่าสวยกว่า M4 นะผมเยอะมาก นี่ทุกคนดู มา เดี๋ยวผมจะมาเปิดกันนะทุกคน ก็ผมจะเปิดทั้งหมด200กล่องนะครับไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่านะปะ10กล่องแรกนะทุกคนเปิดแบบเร็วๆไปเลยแล้วกันผมไม่อยากให้คลิปมันนาน คลิปนานมันไม่ดี ตกใจ อันนี้แบบ คิดว่าได้จริงๆนะเมื่อกี้เนี่ยกล่องที่2นะครับกล่องที่20เขาเรียกว่า ไม่คาดหวังเราไม่ผิดหวังนะครับทุกคนอย่าคาดหวังกับ สิ่งแบบนี้นะครับไม่งั้นมันจะเจ็บนะเอาตรงๆผมไม่ได้เปิดกล่องมานานมากๆเลยนะเพราะว่าผมไม่ค่อยอยากได้อะไรเลยนะเอาตรงๆนะ ตอนนี้เราเปิดมา30กล่องแล้วมั้ง โอเคมา โอ้โหได้แต่คือ เอาตรงอย่างอื่น โอเคผมว่าออกง่ายนะทุกคนเอาตรงไม่ยากไม่ยาก ถือว่า M4 เราออกมาแล้วนะครับสิ่งที่อยากได้ที่สุดตอนเนี้ยออกมาเรียบร้อยละ ตอนนี้ผมกำลังคิดอยู่ผมจะเปิดต่อดีหรือเปล่าเพราะว่าคือของที่ผมอยากได้มันออกมาแล้วนะครับชุดผมไม่ค่อยผมเฉยๆมากเลยทุกคน คลิปนี้จะจบเร็วเกินไปหรือเปล่าเนี่ยเอาตรงๆออกเร็วมาก เร็วแบบ เร็วเลยเนี่ย เลเวล1เลเวล2เลเวล3เลเวล4เลเวล5น่าจะได้ประมาณนี้นะครับส่วนอีก2เลเวลเนี่ยผมว่าผมไม่น่าจะได้นะเพราะมันน่าจะยากอะ โอเคมา ทำไมมันได้ง่ายอยู่ทุกคน เป็นครั้งแรกที่ผมเปิดแค่แบบไม่กี่กล่องก็ออกแล้วนะครับ โอเคถือว่าเปิดอีกไม่กี่กล่องก็แล้วกันนะครับมา เราได้มาเฉยเลย โอเคตอนนี้ผมไม่ซีเรียสแล้วนะว่าจะได้หรือไม่ได้นะเพราะว่า เราถือว่าโอเคละ เดี๋ยวเปิดอีก3กล่องก็พอแล้วนะครับอีก3รอบนะถ้าไม่ได้เราก็พอแล้วนะครับไม่เอาละ โอเคเหลืออีก2รอบนะครับ เฮ้ยได้มาโอ้โห ได้มัมมี่ทองมาเฉยเลยหรือว่าเพราะว่าผมไปกดไอ้ตรงนี้วะ ผมไม่ได้อยากได้ <laughs> โอ้โหเรา ได้มัมมี่ทองมาเฉยเลยนะไอ้ตัวนี้นะผมยังไม่เคยมีเลยนะ โอเคมา รอบสุดท้ายนะครับท้ายที่สุด ถือว่า10กล่องไม่ได้แย่นะคนผมว่ามันไม่ได้ออกยากเลยนะครับ แล้วก็ได้ชุดมานะครับโอเค ถือว่าไม่แย่นะเอาตามตรงไม่แย่เลยนะครับมา เปิดดูนะว่าจะได้อะไร ได้เป็น SLR นะครับ SLR เป็นปืนที่ไม่ค่อยมีใครเล่นเลยมั้งอันนี้คืออะไร เอาไว้ดัดแปลงนะครับน่าจะเป็นแบบ คิสแล้วก็ ไปอีกรอบหนึ่งแน่เลยใช่จริงด้วย นี่ไง โอ้โห แต่คิดนี้ก็สวยดีนะครับ แต่เสียดายมันไม่มีเอฟเฟกต์ตอนยิงนะครับผมว่าคิดไอตัวนี้สวยกว่านะ ไอคิดครึ่งไฟครึ่งเนี่ยอันนี้สวยนะทุกคน สวยมากโอเคทุกคนก็ ผลประกอบการคลิปนี้ถือว่า โอเคเลยนะสำหรับผม แล้วผมก็ค่อยซื้อพวกท้ายไปอัพนะครับ ไม่แย่นะทุกคนเอาตรงๆคลิปนี้ถือว่าเรา อิ่มนะครับเราได้มา2ชุดเนี่ยเราได้ชุดนี้1แต่ชุดเนี้ยผมว่าผมน่าจะไม่ได้ใส่นะครับ ถ้าเกิดเอาตรงๆนะครับ เพราะว่ามัมมี่ตัวสีฟ้าผมมีแล้วนะ อยู่ไหนเอ่ย นี่ผมมีอยู่แล้วนะ ผมใส่ชุดนี้ก็ได้นะทุกคนมัมมี่ไฟเราไม่ต้องการเท่าไหร่ ถือว่าผมเปิดแค่10รอบเอง เปิดเผย9รอบนะครับเปิดในคลิปเนี้ยถือว่าดวงดีนะ ผมได้สิ่งที่ผมต้องการละยังไงก็ฝากร้านของทาง Richman Shop ด้วยนะคลิปนี้ปิดเร็วมากเสียดาย มีหลายคนน่าจะกำหมัดอะไรครับเนี่ยพี่โบ ดวงดีจังเลย มา เอฟเฟกต์ระเบิดถือว่าสวยมากทุกคนอัพเลยก็แล้วกันนะครับ มาอัพขั้นสูงต่อนะครับ แล้วก็ฟีดนะครับ จริงๆผมว่าปกติก็สวยแล้วนะครับไอตัวปืนมันเนี่ยแบบ คือสวยเลยนะครับ ไอ้พวกนี้ควรจะซื้อดีไหมทุกคน จริงๆก็ควรจะซื้อนะครับ ถ้าพูดกันตามตรง แล้วก็ท้ายมัน 300เองนะ ถือว่า โอ้โห แม็กจุ แพงมาก ถ้าพูดกันตรงๆ อาจจะซื้อแค่ โอ้โห 1,200เลยเหรอ <laughs> เปิดได้2รอบเลยนะ ทำไมมันแพงจัง ไม่มีให้แลกแล้วนะครับทุกคน จริงๆมันเปิดได้นะ แต่ผมดวงไม่ดีเลย เปิดไม่ได้สักอันเลย เสียดายฮะ แต่ก็ไม่เป็นไร โอเคทุกคน ถือว่าคลิปนี้เรา ไม่เกลือแล้วทุกคน อย่าไปเปิดต่อกันแล้วกันนะครับ ยังไงก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับ ที่ว่าแช่งผมนะ แต่ผมไม่เกลือนะ <laughs> ยังไงก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับ ที่ดูจบคลิปนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับทุกคน เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับนี้ say goodbye ทุกคนบ๊ายบายนะครับ ไปแล้วครับทุกคนบ๊ายบาย